สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและก็ผู้ที่เข้ามารับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ เรามาดูสูตรนะครับแนวทางของหวยลาวพัฒนานะครับของวันนี้นะครับวันที่ 14 นะครับ วัน 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ วันนี้เป็นวันแห่งความรักนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมีอยู่ทั้งหมดก็คือ 4 สูตรนะครับ มาคำนวณให้สมาชิกได้รับชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อหวยลาวพัฒนา ครับส่วนงวดที่ผ่านมานะครับ ก็เข้าเป็นบางสูตรนะครับ เข้าแค่สูตรเด่นนะครับ แล้ววันนี้เรามาดูแนวทางกันใหม่นะครับ วันนี้ สูตรที่1นะครับ เราจะใช้ ผลรางวัลทั้ง 6 ตัวนะครับ มาบวกกันทั้งหมดนะครับ บวกรวมกันทั้งหมดแล้วก็บวกได้ผลลัพธ์เท่าไหร่มาบวก 1 นะครับ ส่วนสูตรที่2นะครับ ใช้หลักพันบวกด้วยหลักร้อย ได้เท่าไหร่บวกเอาผลลัพธ์บวกกันนะครับ แล้วก็สูตรที่3นะครับ สูตรที่3ใช้หลักแสนบวกด้วยหลักร้อย ได้เท่าไหร่ผลลัพธ์บวก2นะครับบวก2คงที่ แล้วก็สูตรที่4ใช้หมื่นหลักหมื่นนะครับ บวกหน่วยบน แล้วก็เอาผลลัพธ์บวกกันนะครับ ครับเรามาดูย้อนหลังกันสัก4งวดนะครับ สูตรที่1นะครับ สูตรที่1เราจะใช้บวกกันทั้งหมดนะครับ ก็คือ3บวก1ก็จะได้4 4บวก4ก็จะเป็น8นะครับ8บวก2ก็จะเป็น12 12บวก3เป็น15นะครับ15บวก6เป็น21นะครับ21นับเพิ่ม1แต้มนะครับ21ก็จะเป็น22ก็คือได้เด่น2นะครับ สูตรที่2นะครับ เราใช้หลักพันนะครับ หลักพันบวกร้อยก็คือ4บวก4นะครับ4บวก4ก็จะได้8เอา8บวกกับตัวมันเองนะครับ8บวก8ก็จะได้16นะครับ ได้เด่น6แล้วก็สูตรที่3ครับ หลักแสน หลักแสนก็คือข้างหน้านะครับ ก็คือ6บวกด้วย4นะครับ หลักร้อย6บวก4ก็จะเป็น0นะครับ ตัวนี้0บวก2คงที่นะครับ ก็จะได้เด่น0กับ2นะครับสูตรที่3มาดูสูตรที่4ครับสูตรที่4ใช้หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นก็คือ3นะครับ บวกด้วยหน่วยบน3บวก3ก็จะได้6นะครับ6ตัวนี้บวกกับตัวมันเองนะครับ6บวก6ก็จะเป็น12ได้2นะครับ ครับมาดูงวดต่อมาครับออก2263นะครับ ก็เข้าที่2นะครับ2สูตรที่1ก็เข้านะครับ สูตรที่2ก็เข้าเป็น6นะครับ สูตรที่3เข้า2แล้วก็สูตรที่4เข้า ทั้ง6ทั้ง2นะครับ งวดต่อมาครับคำนวณได้สูตรที่1ได้6นะครับสูตรที่2ได้8สูตรที่3ได้4กับ6สูตรที่4ได้3กับ6งวดต่อมาออก8368นะครับ สูตรแรกก็เข้านะครับเข้า6เข้า8เข้า6นะครับ ตัวนี้เข้าทั้งหมดนะครับ3กับ6ต่อมาครับ งวด8368นะครับ คำนวณได้สูตรที่1นะครับได้1สูตรที่2ได้2สูตรที่3ได้5กับ7สูตรที่4ได้1กับ2นะครับ สูตรที่1ก็เข้านะครับ สูตรที่2เข้า2สูตรที่3เข้า5สูตรที่4เข้าทั้ง1ทั้ง2นะครับ มาดูสูตรที่3งวดต่อมาครับออก8251นะครับ งวดนี้นะครับคำนวณได้สูตรที่1ได้7นะครับสูตรที่2ได้2สูตรที่3ได้3กับ5นะครับสูตรที่4ได้0กับ2ครับงวดต่อมาครับที่งวดที่ผ่านมานะครับออก7215นะครับ งวดนี้มันเอาตัวเดิมมาออกนะครับลดแค่1แต้มนะครับจาก8มาเป็น7นะครับ มันจะออกแปลกๆนะครับหวยลาว สูตรที่1นะครับเข้า7สูตรที่2พอดีตัวนี้งวดที่ผ่านมามันผลลัพธ์มันได้0นะครับ เลยเดาทางไม่ถูกนะครับว่าจะเอา1หรือเอา2ก็เลยเอา0นะครับก็เลยพลาดไปนะครับงวดที่ผ่านมานี้ ตัวนี้เข้า5นะครับ ตัวนี้เข้า2ครับแล้วก็เรามา ดูแนวทางของวันนี้กันนะครับ วันที่14เอาสูตรที่1ก่อนนะครับ สูตรที่1เราจะเอาทั้ง6ตัวนะครับผลลัพธ์ทั้ง6ตัวมาบวกกันนะครับ บวกกันทั้งหมดนะครับ สูตรที่1ก็จะได้5บวก1ก็จะได้6 6บวก2เป็น8นะครับ8บวก7เป็น15 15บวก2เป็น17 17บวก7เป็น24นะครับก็จะได้4ได้4 4นับเพิ่มนะครับ นับเพิ่ม1แต้มก็จะเป็น5นะครับได้เด่น5นะครับสูตรที่1 ครับดูสูตรที่2ครับสูตรที่2เราจะใช้ หลักพันนะครับบวกด้วย หลักร้อยนะครับก็จะได้ เราจะเอา72ตัวนี้นะครับมา7 2คือสูตรแรกนะครับสูตรแรกเราบวกกันทั้งหมดนะครับตัวนี้ ส่วนสูตรที่2นะครับเราเอาหลัก พันบวกหลักร้อยนะครับก็คือล่างข้าง ล่าง4ตัวนะครับ7กับ2 7บวก2ก็จะได้9นะครับ เท่ากับ9 9ตัวนี้นะครับเราบวกกับตัวมันเองนะครับ บวกกับผลลัพธ์นะครับ9บวก9ก็จะเป็น18นะครับ8แล้วตัวเดียวนะครับเราแค่8นะครับ9เราไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นสูตรที่2นะครับ เราได้8นะครับสูตรที่2สูตรที่2เราได้8นะครับ ครับมาดูสูตรที่3ครับ สูตรที่3เราจะใช้ หลักแสนบวกหลักร้อยนะครับ หลักแสน ก็คือ7นะครับตัวนี้ สูตรตัวนี้สูตร1สูตรที่2สูตรที่3นะครับเอาสูตรที่3เขียนไปเลยนะครับ7 2 7 2 1 5นะครับ หลักแสนบวกหลักร้อยนะครับก็คือ7บวก1นะครับ7บวก1ก็จะเป็น แสนบวกร้อยครับขออภัย แสนบวกร้อยตัวนี้นะครับ7บวก2นะครับ ตัวนี้ไม่เอานะครับ ผิดพลาดนิดหน่อย แสนบวกร้อยก็คือ7บวก2ก็จะได้9นะครับ9บวก2คงที่นะครับสูตรนี้บวก2คงที่ ก็จะได้11นะครับได้1ตัวนี้เราเอาเด่น2ตัวนะครับ ส่วนนี้จะได้9กับ1นะครับ สูตรที่3ก็จะเด่นที่9กับ1ครับมาดูสูตรที่4ครับสูตรที่4เราใช้ หลักหมื่นบวกหน่วยบนนะครับ ก็คือ72 72 15หมื่นนะครับหมื่นก็คือ2ตำแหน่งนี้นะครับ บวกด้วยหน่วยบนนะครับก็คือ5 2บวก5ก็จะได้7นะครับ7ตัวนี้บวกกับตัวมันเองบวกกับผลลัพธ์นะครับ7บวก7ก็จะได้14ได้เด่น4นะครับ ตัวนี้ก็เอาเด่น2ตัวเหมือนกันนะครับ7กับ4เด่นที่7กับ4สูตรวันนี้ไม่ชนเท่าไหร่นะครับเหมือนกับงวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมานี้มีตัวชนด้วยนะครับ แต่งวดนี้ไม่ชนนะครับอาจจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่หลุดนะครับหรือว่าจะมาทั้ง4ตัวนะครับ ก็มาดู มาวัดใจกันเอานะครับมาดูแนวทาง ครับเรามาจับคู่นะครับ สรุปนะครับ ลาววันที่14นะครับวันที่14กุมภาพันธ์ งวดนี้เราเด่นที่ เอาเด่น5เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าสูตรนี้ใช้งวดที่ผ่านมา แล้วก็สูตรนี้งวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้ไม่ได้ลงนะครับงวดที่ผ่านมา เรา เด่นที่5นะครับ5มาดีนะครับหรือว่ามันจะมา251 215นะครับ แต่คิดว่าคงไม่มาเป็นงวดที่3แล้วมั้งครับ แต่สูตรเด่นเราก็ได้5นะครับ งวดนี้เด่นไปที่5ตัวรองของเราก็คือ8นะครับ ตัวนี้ครับ5กับ8เม็ดเดียวของเรานะครับเม็ดเดียวของเราเอา58นะครับ58ตัวเดียวนะครับ แล้วเรามาจับคู่นะครับคราวนี้ชุด2ตัวของเรา ก็จะได้59นะครับ ชุด2ตัว 2ตัวบนล่างนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรบนล่าง ครับก็จะดึงที่5ก่อนนะครับเอา5 5 9 5 1 8 9 8 1นะครับ ชุด2ตัว ตัวนี้2ตัวเด่นนะครับ2ตัวเด่น แล้วก็ชุดรองนะครับเอาชุดรองของเรา ชุดรองก็คือ57 54 87แล้วก็84นะครับ เราใช้5กับ8เป็นตัวหลักนะครับเป็นตัวยืน หรือถ้าใครไม่ชอบ ชุดนี้นะครับก็สามารถเอา9กับ1นะครับมาจับกับ7กับ4ก็ได้นะครับ แต่หนุ่มบรรณาจับให้ชุดนี้นะครับ ดึงที่5นะครับดึงที่5กับ8ไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นชุดรองนะครับ ถ้าดูจากข้อมูลนะครับจากแนวทางที่ผ่านมานะครับเราจะเอา ตัวหน้านี่ครับเป็นคู่โต๊ดนะครับ เพราะฉะนั้น3ตัวของเรานะครับเราจะ ลองจับชุด3ตัวดูนะครับ3ตัวก็จะได้ เอา9นะครับ958เพราะเม็ดเดียวของเราคือ58นะครับ แล้วก็1 5 8 7 5 8 4 5 8นะครับชุด3ตัว เม็ดเดียวนะครับตัวเด่นสุดนะครับก็คือ58นะครับ แต่มันมีสูตรที่ไม่ชนกันทั้งหมดนะครับเราจะลอง จับ4ตัวดูเล่นๆนะครับ เผื่อมันจะเข้านะครับถ้ามันไม่มีสูตรไหนหลุดนะครับแต่ว่าถ้าหลุดยังไงก็ต้องขออภัยไว้นะครับ ถ้าจับ4ตัวนะครับก็จะได้5 8 9 7นะครับ5 8 9 4แล้วก็5 8 1 7นะครับ5 8 1 4อันนี้สมมติว่าถ้าสูตรเราเดินทั้งหมดนะครับ เดินทั้งหมดทั้ง4สูตรนะครับชุด4ตัวก็จะอยู่ ในนี้นะครับ4ตัว ตรง4ตัวโต๊ดนะครับ ครับสรุปนะครับของหวยลาวพัฒนานะครับวันที่14นะครับเดือนกุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับก็ได้ ตามนี้นะครับได้สูตรเด่นนะครับสูตรเด่นสูตรรองนะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับตัวเลขที่ตัวก็ได้มาจากการคำนวณนะครับจากที่คำนวณให้สมาชิกได้รับชมนะครับ งวดนี้ให้เด่นไปที่5นะครับเม็ดเดียวก็คือ58นะครับ ชุด2ตัวนะครับเราดึงเด่น5กับ8ไว้นะครับก็จะได้58 59นะครับ59 89นะครับชุดเด่นชุดรองนะครับ4ตัวนะครับ รวมทั้งหมดก็ เป็น9ตัวนะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบนะครับถ้าใครไม่ชอบ5กับ8นะครับก็จะเอา9กับ1มาจับใส่7กับ4นะครับก็ได้นะครับ ครับถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็สามารถ นำไปเลือกซื้อได้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ดู เป็นแนวทางนะครับดูเพื่อความสนุกสนานนะครับดูวิธีคิดวิธีการคำนวณนะครับ หรือว่าถ้าสมาชิก ชื่นชอบสูตรไหนนะครับก็เอาสูตรนั้นนะครับไปจับกับ ตัวเลขที่มีในใจนะครับ แล้วก็ผิดถูกยังไงนะครับก็ต้องขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับเพราะว่า ตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณ จากสถิติ ทั้งหมดเลยนะครับ ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็ ถ้าสมาชิกหรือว่าผู้ที่เข้ามาชม ใหม่นะครับถ้ายังไม่กดติดตามก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ลงคลิปในการคำนวณสูตร ของงวดต่อๆไปนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ขอให้สมาชิกทุกๆคนนะครับเป็นผู้โชคดีนะครับถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆปังๆกันทุกๆคนนะครับแล้วค่อยมาเจอกันในงวดต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ